แต่ว่าถามว่าความเนียนของผิว ความแบบเฮ้ยทาออกมาแล้วหน้าสวยอะรองพื้นตัวเนี้ยทำได้ดีเลย สวัสดีค่ะโอนะคะ จากช่อง Oh My Makeup Room ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการแต่งหน้าแล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้โอก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็มารีวิวผลิตภัณฑ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ว่าวันนี้นั่นก็คือตัวรองพื้น ก็จะเป็นรองพื้นของตัว Chanel นั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่เลยตัว Chanel Ultra Le Teint นะคะ ซึ่ง คนรีวิว Beauty Blogger เนี่ยก็คือรีวิวกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้โอก็แต่งหน้าด้วยตัวรองพื้นของตัว Chanel แต่ว่า ไม่ได้แบบว่ารีวิวว่ามาแต่งหน้าแล้วเป็นยังไงอะไรไง อันนี้คือข้ามขั้นตอนไปเลย ฉันมาแบบเฮ้ยฉันใช้ Chanel เสร็จปุ๊บฉันก็กลับมาฉันก็มารีวิวเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้ของตัว Chanel เนี่ยโอใช้เป็น ระยะเวลาประมาณเดือนเกือบ2เดือนเกือบ2เดือนได้เนาะเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเราใช้ไปแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไงบ้างเขาเหมาะกับผิวแบบไหนเขาโอเคไม่โอเคเขาใช้แล้วหน้ามันเขาใช้แล้วหน้าเยิ้มหรือว่าแบบอะไรมั่งไหมนะคะ วันนี้โอก็เลยมีข้อสรุปเลยละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มี Beauty Blogger หลายท่านนะคะ ก็แต่งหน้าให้ดูโดยใช้ตัวรองพื้นตัวนี้เนาะ สีที่โอใช้นะคะของตัว Chanel Ultra Le Teint ก็จะเป็นสี B10 ค่ะ ก็จะเป็นสีของผิวขาวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเลือก จะเอาเบอร์ไหนดีอะไรเงี้ยค่ะก้ำกึ่งระหว่าง B10 กับ 20 อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เลือก 10 เพราะว่าอยากได้สีผิวที่สว่างกว่าสีผิวจริงประมาณ1 step นะคะ เพราะโอกลัวว่าถ้าเกิดว่าใช้สีเดียวกับผิวเลยบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่ารองพื้นน่ะมันจะ drop หรือเปล่านะคะ ทีนี้ก็เลยเลือกเป็นตัว B10 มา ซึ่งก็เป็นสำหรับของผิวขาวนะคะ ก็ในส่วนของตัวรองพื้นเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะมีคำเคลมที่ว่าเป็นรองพื้นที่แบบน้ำที่ เบาสบายนะคะ ติดทนนานนะคะ แล้วก็ให้ความเนียนสวยที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ ให้ผิวที่เรียบเนียนไม่มันนะคะ มีเนื้อ matte ที่เปล่งประกายนะคะ ติดทนนาน 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง มันก็ดูoverclaim ไปนิดนึงนะคะ สัมผัสอันบางเบาที่ทำให้รู้สึกถึงความสบายตลอดทั้งวัน เนาะก็ ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังไม่หลุดร่อน ไม่ทำให้เป็นสิวอุดตันปราศจากน้ำมันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัว Chanel เนี่ย ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากรู้ว่าเฮ้ย Chanel ไอตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนผิวแห้งหรือคนผิวมัน ถ้าเขามีคำว่า all day เนาะ all day ก็จะเน้นหนักไปทางสำหรับคนที่ผิวที่ค่อนข้างที่จะมันนะคะ แต่โอเป็นคนที่ผิวแห้ง ฉันก็อยากรู้ว่ามันใช้ได้ไหม แล้วมันใช้ได้ดีหรือเปล่า ผลการทดสอบนะคะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าโม มีจดเอาไว้ว่าวันไหนใช้ Chanel บ้างนะคะ อันนี้ก็คือเดือนมิถุนาเนาะ แล้วก็มีนี่นะคะ บางวันก็ลืมจด แต่ก็ได้ข้อสรุปออกมานะคะ ซึ่งถามว่า ตัวรองพื้นตัว Chanel ที่เขาบอกว่าเฮ้ยให้ความเนียน ให้ความสบายผิวให้ความ จริงค่ะ เพราะว่าโอใช้มาแล้ว แล้วเรามีความรู้สึกว่าชอบ คือเอาอะไรก็ตามนะ การที่เราใช้รองพื้นเนื่องจากว่าผิวเรามันไม่ได้ perfect ไง ผิวเราก็มีฝ้ากระ มีจุดด่างดำ มีแบบว่ารอยอารยธรรมอะไรที่ผ่านมาตั้งมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้รองพื้นนะมันต้องตอบโจทย์ คือต้องใช้แล้วแบบเฮ้ยผิวต้องดูสวยอะถ้าใช้แล้วแบบว่าเหมือนไม่ได้ใช้ก็แบบไม่รู้จะทาทำไมให้มันอุดตันนะ ทีนี้ตัวรองพื้นของตัว Chanel เนี้ย โอว่าเขาทำมาดี แล้วเราก็รู้สึกว่าเราใช้แล้วมันก็โอเค ให้ความสบายผิวจริงไหมจริงนะคะ แล้วก็ ติดทนนานไหม ถ้าคือเป็นคนผิวแห้งไง เวลาใช้รองพื้นมันก็จะติดทนกว่าคนผิวมันเนาะ ให้ความหน้ามันไหม ก็สำหรับโอว่ามันไม่มันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อะไรอะความสบายผิวแล้ว เรียบเนียน ทาออกมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าหน้าเราแบบ ดูดีขึ้นอะดูแบบหน้ามันเนียนขึ้นมันแบบกระจ่างใสขึ้นด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นสีเฉดสีที่โอเลือก มากกว่าสีผิวตัวเอง1 step ด้วยมันก็เลยให้ความสว่างแต่ว่าถามว่าความเนียนของผิว ความแบบเฮ้ยทาออกมาแล้วหน้าสวยอะรองพื้นตัวเนี้ยทำได้ดีเลย แล้วในทุกๆครั้งที่เวลาโอออกจากบ้าน โอก็จะแบบใช้ตัวเนี้ยเยอะนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นตัวนี้ นี่ชูของชูที่ใช้เนี่ยก็คือ ถ้าคนที่ใช้สีประมาณโอเนี่ยก็คือ664ของชูเนี่ยก็จะใช้ สีของตัว Chanel B10 ได้นะคะ ก็ใกล้เคียงกันเนาะในเรื่องของกันน้ำกันเหงื่อไหมก็เวลามีเหงื่อออกก็หน้าก็ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็หน้าก็ไม่ได้มันเนาะอันนี้ก็คือแต่งหน้าไปประมาณ5ชั่วโมง แล้วก็กลับมาแล้วก็มารีวิว งั้นเดี๋ยวเรามาดูผิวใกล้ๆกันนะคะ นี่ ไม่มีตกล่องเลย แล้วก็ยังให้ผิวที่แบบ ดูสวยอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ love อ่ะ เอางี้เราแบบเฮ้ยเราชอบใช้ในการที่จะใช้เขาแบบแต่งหน้าออกไปแบบในทุกๆ ครั้งที่เวลาเฮ้ยมีนัดสำคัญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวรองพื้นของตัว Chanel ตัวนี้เนาะ สำหรับอันนี้คือข้อดีแล้วเนาะข้อมันก็ต้องมีข้อที่ไม่ดีบ้างถูกไหมคะ สิ่งแรกที่ติดเลยก็คือในเรื่องของสีนะคะ คือตัวของตัว Chanel เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู โอว่ามันออกติดชมพูไปนิดนึง คือถ้าคนที่เป็นundertone เหลืองอย่างเงี้ย เห็นไหมคะว่า เนี่ยมันจะดูแบบดูชมพูอ่ะ เนี่ย รองพื้นก็จะแบบว่ามีความเข้มข้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะแบบดูชมพู เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโอเป็นคนที่คอออกเหลือง แต่หน้ามันจะแบบเหมือนชมพูติดชมพูนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาปุ๊บเนี่ยหน้าจะดูชมพู แต่คอมันจะดูแบบเหลืองๆนิดนึง อาจจะต้องทามาถึงคอด้วยเนาะ ในส่วนแล้วก็ Chanel เขาจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของกลิ่นนะ กลิ่นของรองพื้นเขาจะแบบ มันจะเหมือนมีกลิ่นอะไม่รู้กลิ่นมันคล้ายๆแบบเหมือนมีกลิ่นกุหลาบหรือเปล่าหรือว่าแต่ว่ารองพื้นอะมีกลิ่นแน่นอนนะคะ แล้วก็ เวลาทานะคะ โอจะถนัดในการใช้แปรง ในการที่จะลงรองพื้นโอว่ามันให้ความรู้สึกที่เนียน ความรู้สึกที่เบาสบาย แล้วความรู้สึกที่แบบเฮ้ยทาออกมาแล้วแบบหน้าสวยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ตัวแปรงเป็นหลัก ไม่ค่อยได้ทารองพื้นโดยใช้นิ้วเลย เพราะว่าบางทีมันไม่ไปเนาะ แล้วก็ตัว รองพื้นตัวของ Chanel อันเนี้ย มันให้ความเหมือนความเป็น matte แต่ว่ามันยังมีความแบบเหมือนมีประกายแบบ glow glow นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราทาไปปุ๊บเนี่ย อย่างโอเป็นคนผิวแห้งเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ คือไม่ได้เหมือนว่า ทาแล้วแบบไม่ไปอะไรเงี้ย ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันโอเค แล้วก็ในเรื่องของราคา ก็ถ้าเป็น Chanel ก็จะราคาประมาณนี้เนอะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ไม่มีลดเลยค่ะ มีแต่ถุงกระดาษมาแล้วก็อ๋อโอ้ได้แถมด้วยก็คือตัวน้ำหอมนี่เลยนะคะ เป็นน้ำหอม อยากจะบอกว่าหอมมาก สีชมพู Chanel สีชมพู คือตอนแรกได้มาเนี่ยแบบไม่ได้ใช้คิดว่ามันไม่หอม เพราะเคยได้น้ำหอมแถมมาแล้วมันแบบมันไม่ค่อยหอมไง แต่อันเนี้ยพอลองฉีดไปนิดนึงอ่ะคือแบบเป็นกลิ่นแบบผู้หญิงกลิ่นแบบหอมๆ ถ้าใครมีเดทแบบมีนัดกับ ผู้ชายหรือว่าอะไรเงี้ย แนะนำให้ฉีดเลยเพราะว่ามันหอมมากนะคะ แต่รู้สึกว่ารุ่นเนี้ยเขาก็จะมีสีอื่นด้วยแต่สีชมพูนี่แบบดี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 แนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาให้ของแถมมาก็ อย่าลืมนะคะ หอมที่สุดเลยสำหรับรองพื้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือความประทับใจนะ ถ้าสมมุติแบบเฮ้ย10คะแนนเนี่ย คือโอให้9เลย
Wow.
ให้9เลย ไอ้ที่ติดอย่างเดียวก็คือในเรื่องของสีเนาะสีที่มันแบบอาจจะติดชมพูชมพูนิดนึง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มี undertone เหลืองจัดๆหรือว่าอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ไปที่เคาน์เตอร์นะคะ แต่สำหรับใครที่มีโทนสีผิวแบบคล้ายกับโอ อย่างเช่น ถ้าเกิดใช้ของชูของโอใช้ 664 เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ของ Maybelline รุ่นนี้เนาะก็จะอยู่โอใช้ 118 ก็สามารถใช้โทนสีของ B10 ได้ หรือจะเป็น B20 ก็ได้นะคะ มันก้ำกึ่งอยู่ในระหว่างนี้ ก็ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ แล้วโอจะมีคลิปดีๆต่อไปให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยคอแห้ง